กระตุกกระตุกแล้วครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับอยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผมก็หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปยาวกันมานานหลายวันละวันนี้เราก็อยู่กับปืน AK-47 Epic นะครับผมเนาะก็ปืนนี้เมื่อก่อนหายากนะก็ไม่มันก็หายากแต่ว่ามันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นอ่ะมันเขาเรียกว่าแบบ หายากในระดับหนึ่งละกันแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบหายากแบบยากมากแล้วถึงขั้นต้องตามหาเพื่อมาเล่นไม่ถึงขนาดนั้นครับผมเนาะแล้วก็รอบเนี้ยตัวเกมเขานำมาขายเป็น point ซึ่งผมก็มองว่ามันเป็นปืนที่ดีนะ ถ้าพูดถึง ในตระกูล point ที่เอามาขายอะเฮ้ยปืน AK ตัวนี้ใช้ได้เลยใช้ได้เลยในบรรดาปืน point ถือว่าคุ้มค่ากับการเสีย point นะครับเป็นปืนที่ทุกคนต้องซื้ออะซื้อเก็บไว้ซื้อไว้เล่นขำๆก็ได้หรือคุณจะเล่นจริงจังอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่ามันจะยิงยากหน่อยเพราะว่าด้วยความที่ว่าปืนพี่แกดีดAK มันเป็นอะไรที่ดีดอยู่ละนะครับผมเนาะสำหรับ AK Epic ของเรานะครับผมเนาะก็ซึ่งถ้าใครอยากซื้อก็สามารถซื้อได้ในคลังแสงนะครับผมเนาะมีขายในคลังแสงเลยเดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ย น่าจะรู้กันแล้วล่ะมันก็มาหลายวันแล้วนี่ มาขายในคลังแสงนะถือว่ายอดเยี่ยมกระเทียมเจียวเลยยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวเลย มีหลายก็บอกนะหลายก็บอก MP7 นี่ก็โอเคนะ MP7 ทองเนี่ย เอาไว้เล่นขำๆได้นะ MP9 ทองก็เอาไว้เล่นขำๆได้ MP9 ทองนี่ ยิงหัวแตกได้เลยนะเนี่ยใส่คุมสี่แล้วไปยิง ปืนนี้ก็ได้อยู่นะ ปืนนี้ข้อเสียคือกระสุนน้อยแต่ว่าพี่แกลั่นเร็วนะครับสำหรับ AS นะครับแล้วก็ดีดด้วย <laughs> มันสั่นเป็นม้าเลย <laughs> ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีแล้วที่เหลือก็ขำๆ L ก็ ยังไม่ถูกเอากลับมาแล้วก็ถูกเอาออกไปนี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับผมเนาะโอเคก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องซ้อมกันดีกว่านะ damage จะอยู่ที่33หน่วย อัตราการลั่นกระสุนที่90หน่วยนะครับความแม่นยำ50นะครับ M Speed 74ก็คือปืนค่อนข้างหนักนั่นแหละนะครับระยะยิง160ซึ่งผมจะบวก damage เข้าไปอีกนะครับผมก็จะเป็น38หน่วยนะครับผมเนาะ damage บวก5หน่วยเราเข้าเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมา เอาโหมดนี้เข้ามาก็ถือว่าโอเคนะผมชอบโหมดซ้อมเนี่ยจะได้ test damage ให้ท่านผู้ชมได้เห็นไปเลยนะครับ อันนี้เราอยู่ในระยะ1ถึง5ถึง10เมตรนะครับก็ เลือดศัตรูผมตั้งไว้ที่100ละกันนะตั้งไว้ที่100อันนี้เราจะยิงตัวก่อนนะ เหลือ56เนี่ยอันนี้ยิงขา เหลือ71อันนี้ยิงแขนเดี๋ยวเล็งดีๆกันแขนนะ55นะครับผมถ้าหัวก็นัดเดียวแตกนะ ส่วนระยะไกลระยะ40ระยะ40เอาตัวก่อนนะ เหลือ59ขาละ เหลือ72แขน เหลือ72อ่ะก็ประมาณนี้ ถ้าระยะ40นี่ยิงไกลๆยิงประมาณตัวนะ1 2 3 3นัดตายขา1 2 3 4นัดตายแขน1 2 3ประมาณ3มันน่าจะโดนช่วงตัวเนาะก็เลย3นัดถ้าระยะ10เมตรล่ะ1 2 3โอเค3นัด1 2 3โอเค3นัด1 2นี่2นัด1 2 1 2โอเค2นัดก็มี2นัดบ้าง3นัดบ้างประมาณนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับผมนี่มินิแอคมินิมีเก่ามิในตำนานเลยมิเนี่ยผมชอบน้ำเท่เท่เท่ เข้าเกมไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม หัวแตกเลยวะ โอ้ย ถ้ายิงโดนก็ตายอยู่ AK AK นี่ เป็นปืนที่แบบแรงนะสมัยก่อนก็คนก็เล่นอยู่ เขาจะชอบเอาไปปั๊มกัน เพราะว่า AK มันจะมี2แม็กไง AK ตัวปกติ เล่นเลยความซ้อนละ โอ้โหตาย เอ้าไอ้นี่บั๊ก กว่าจะยิงโดนมันก็จะดีหน่อยนะ AK อะ แนะนำให้เล่นขำๆนะครับอย่าไปจริงจัง AK อะ ถ้าไปเล่นเซิร์ฟ2นี่ก็จะยิงยากหน่อย อันนี้ผมอยู่เซิร์ฟ7นะ ก็เลยยังใช้ AK ยิงชาวบ้านเขาได้อยู่ โอเคเพื่อนเก็บไป อุ้ยโดนทนายยิงนัดหนึ่ง โอเคตาย <laughs> ยิงค้างไปเลย <laughs> อัดค้างไปเลย นี่ขนาดใส่คุม4นะเนี่ย ถ้าใส่ ลั่นนี่ ปืนจะดีดเป็นม้าเลย ธรรมดาพี่แกก็ดีดเป็นม้าอยู่แล้ว จะเอ๋ ลงไปดีกว่าลงไปเฮ้ย โอ้โหกระสุนหมดพอดีว่ะนัดสุดท้ายพอดีว่ะแจ๋ว เฮ้ย ดีเขายิงผมไม่โดน เดี๋ยวเราค่อยไปโอ๊ยแตกเดี๋ยวเราค่อยไปหาเล่นเซิร์ฟ2กัน ไปลองดูอันนี้อยู่เซิร์ฟไก่อยู่เซิร์ฟไก่ ก็เลยยิงเขาได้ เดี๋ยวต้องลองไปเล่นเซิร์ฟ2เซิร์ฟมหาเทพว่า AK จะยิงเขาได้ไหม จริงๆมันขึ้นอยู่กับคนเล่นนะ ปืนก็เป็นส่วนหนึ่งแต่หลักๆก็อยู่ที่คนเล่นทั้งนั้นนะครับ อุ้ย โอ้โห ยิงไปนัดหนึ่งหายอ่ะ <laughs> แรงอยู่นะ AK อ่ะ เสียแค่มันดีดแค่นั้นเอง AK ไม่มีอะไรเลย แรงเสียแค่มันดีดแค่นั้นเอง ซื้อมาเล่นกันได้นะ AK Epic เนี่ย ผมว่าสนุกอยู่ใครยิงวะ โอเคตายไป โอ้เฮ้ยระเบิดระเบิดไม่ใช่ ยา ต้องเติมยาต้องเติมยา เขาเรียกว่าเติมของเติมของ อุ้ยโอ้โหกระบาลแยกเลยเพื่อน โอ้ยยิงไม่โดนเฮ้ย โดนบ้างไหมเนี่ยผู้หยิงโดนบ้างไหมเนี่ย <laughs> กำแพงล้วนๆเลยเพื่อน โดนบ้างเฮ้ย เอ้ย <laughs> ได้หัวว่ะ อมตะพอดีอมตะอมตะไป แต่สูงมาเฮ้ย ลูกซองนัดเดียวรู้เรื่องนัดเดียวก็เสียวได้อะ แต่สูงก่อนเดี๋ยวเพิ่งมา อุ้ยเหลือหน่อยนึง มาอันนี้เรามาอยู่เซิร์ฟมหาเทพเนาะเมื่อกี้เราเล่นเซิร์ฟไก่ไปเซิร์ฟไก่ มันยิงได้อยู่แล้วเซิร์ฟไก่ไม่ใช่ปัญหา อันนี้ลองมาเล่นเซิร์ฟ2เซิร์ฟมหาเทพกันบ้างนะครับว่า เราจะได้ยิงเขาไหม AK อันนี้ใส่คุม4นะ จะได้คุมปืนง่ายหน่อยโอ้ยยิงไม่ทันแล้วแม่ง โอ้เพื่อนรัก โอ้ยดีเป็นบ้าเลยเพื่อน ยิงยากยิงยาก อันนี้เป็นเซิร์ฟมหาเทพมันก็จะยากๆหน่อย มันจะไม่เหมือนเซิร์ฟไก่เมื่อกี้ โดดขึ้นมาโดดขึ้นมาเร็ว เฮ้ยเหลือหน่อยนึงเหลือนัดนึงเหลือนัดนึงขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยตายไปละแอซิด อะไรถ้าระยะใกล้ก็ได้อยู่หนู จาก AK Epic ป่ะ ถ้าระยะใกล้เป็นของพี่น้อง ตายไป เฮ้ยระเบิดมา เอาไป อะไรเล่ารู้จัก AK ว่ารู้จัก AK Epic ว่า ออกเสียงถูกป่าวะ เนี่ยผมอยากได้ AK แบบเนี้ยแบบที่ไม่มีเลเซอร์แล้วก็แบบที่ไม่มีกล้องด้วยแล้วเป็นแม็กเดียวแบบเนี้ย ดีจริง เลือดเกือบหมด อ่ะลองแบบบุกบ้าง กี้เราอยู่แต่บ้านไง เอ้า กำลังจะยิงหัวเลยไปอยู่ทำบ้าเลยตรงกระบองเพชรวะนะ อะไรแล้ว กระบองเพชรเอาระเบิดไป จำได้อยู่ตรงกระบองเพชรมีคนนึง ไม่เห็นว่ะโดน เฮ้ย เจอ S3 ใครจะไปรอดวะ S3 ก็ยังครองแชมป์สำหรับปืนที่มี damage แรงนะครับแต่ยังไม่ที่สุดนะเพราะว่าแรงที่สุดเป็นของ BZ เขาครอง S3 ก็ damage แรงนะแต่ไม่ได้สุดเท่ากับ BZ 50 52ไอ้ยิงไม่ตายต้อง VZ ต้อง VZ
Headshot.
ได้สองคนก็ยังดีวะ
Headshot. Blue team win.
โอ้ยก็ต้องหาด่านที่เหมาะเล่นนะเจอใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย